สวัสดีครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปปิดท้ายนะครับของ ชุดสองตัวล่างนะครับซึ่งผมจะมาสรุปนะครับ ทบทวนนะครับตามที่ได้ไปเสนอไปใน คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คิดว่า ก็จะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นนะครับ เพียงแต่จะมาเน้นให้ท่านได้พิจารณาและให้ระวังนะครับในชุดที่ผมนำเสนอไปนะครับ จากสองสูตรนะครับ ที่ผม เลือกมานะครับซึ่งเป็นสูตรที่ ในงวดที่ผ่านมา มันไม่ผิดนะครับมีเข้ามาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ก็คิดว่า ในชุดสองตัวนะครับน่าจะอยู่ที่สองสูตรนี้ชนกันนะครับ จากเลขนะครับ ดับทุกหลักนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับ สองสูตรนี้ก็ผิดนะครับ เข้าทั้งเจ็ดและเก้านะครับ แต่งวดนี้ผมก็เอามาลงซ้ำนะครับ แต่ก็ให้ ระมัดระวังนะครับ สำหรับเลขเจ็ดนะครับ แต่เมื่อกระทบกับสูตรอื่นแล้วนะครับเลขเจ็ดงวดนี้ก็คงจะมายากนะครับ ทั้งเจ็ดทั้งเก้านะครับที่จะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกระทบกับสูตรดับอื่นนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับดับที่เก้านะครับ สูตรนี้ดับที่เจ็ดนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีอยู่ยังไม่มีผิดนะครับก็ดับที่ศูนย์นะครับ ในดับทุกหลักนะครับก็คิดว่างวดนี้นะครับ น่าจะดับอยู่นะครับก็คือดับ ในชุดสองตัวล่างจะไม่มีเลขสามนะครับ เลขหกเลขเจ็ดเลขเก้าและเลขศูนย์นะครับ ก็หวังว่า สูตรทุกสูตรนะครับงวดนี้นะครับที่ผิดจะไม่ผิดซ้ำนะครับ สูตรที่ไม่ผิดก็จะเดินต่อนะครับ สลับดับสิบล่างนะครับงวดที่แล้วก็ผ่านทั้ง ดับสิบและดับหน่วยนะครับงวดนี้นะครับดับสิบก็จะมีอยู่ที่เลขหนึ่งเลขสาม เลขหกนะครับ ดับหน่วยจะมีเลขสองเลขหกนะครับเลขหกนะครับ ดังนั้นงวดนี้นะครับมีความเป็นไปได้สูงว่า เลขหกนะครับจะดับสนิทนะครับ คือในสูตรดับทุกหลักคือสูตรนี้นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วผิดนะครับ งวดที่แล้วเข้าอยู่ที่เจ็ดนะครับ แต่งวดนี้ได้ดับหกเมื่อมาชนกระทบกับดับสิบหน่วยนะครับก็มีเลขหก นะครับ ดังนั้นงวดนี้นะครับเลขหกนี่ตัดไปได้เลยนะครับในสูตรนี้นะครับ สำหรับเลขเจ็ดนะครับงวดนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าจะดับสนิทนะครับ เลขเจ็ดนะครับ สำหรับเลขสามนะครับ ก็คิดว่า งวดนี้นะครับน่าจะดับอยู่นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็จะเหลือแค่สี่กับห้านะครับ สี่กับห้า ในสองสูตรนี้นะครับ ในปีนี้ยังไม่มีผิดนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็คิดว่ายังจะต้องดับอยู่นะครับก็ดับที่เก้า กับศูนย์นะครับ ดังนั้นเลขที่เหลือนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง แปด สี่ ห้านะครับ ก็จะเป็นเลขที่จะมาครบล่างนะครับคือ ตัวนี้นะครับ ดังนั้นท่านเอาไปพิจารณาได้เลยนะครับผมมั่นใจนะครับว่าในห้าตัวนี้ นะครับ จะมา ถึง สองตัวนะครับ โดยเอาสี่กับห้า นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งมากระทบกับหนึ่งกับสองกับแปดนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นคู่ชุด สองตัวล่างในงวดนี้นะครับ อย่างน้อยนะครับถึงแม้ว่าหากมันจะมีการผิดพลาดนะครับอย่างน้อยในห้าตัวนี้จะต้องติดอยู่น้อยหนึ่งตัวนะครับ แต่คิดว่างวดนี้นะครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปดนะครับโดยยืนหนึ่ง สี่กับห้านะครับ ตัวใดตัวหนึ่งน่าจะมาหนึ่งอยู่หนึ่งตัวนะครับถึงแม้จะติดอยู่ในกระแสดับนะครับทั้งสี่ทั้งห้านะครับแต่ผมก็คิดว่า ตัวใดตัวหนึ่งจะต้องมาในงวดนี้นะครับ สำหรับหนึ่ง สอง แปดนะครับผมจะให้น้ำหนักอยู่ที่เลขสองมากนะครับเพราะเป็นกำลังวันนะครับหวยออกวันเสาร์ มันก็ มีเลขสองกับเลขเจ็ดนะครับแต่ในเมื่อเจ็ดมันติดดับนะครับก็มันก็จะเหลือแค่เลขสองนะครับ ดังนั้นชุดที่ สองประกบกับสี่ สองประกบกับห้านะครับ จะมีความเป็นไปได้สูงนะครับตัวรองลงมาก็จะคือหนึ่งกับแปดนะครับ หลังจากรวมดับสิบล่างนะครับ ในดับหน่วยล่างนะครับ ตัวที่เด่นในหลักสิบนะครับก็จะมีสองมีสี่มีห้ามีแปดนะครับ เด่นที่หลักหน่วยก็จะมีหนึ่งมีสี่มีห้ามีแปดนะครับ ถ้าหากจับคู่ชนกันก็จะเป็นชุดสองตัวตรงนะครับ สองตัวตรง ดังนั้นตรงจุดนี้ก็ต้องให้ระวังนะครับ ถ้าหากจะจับชุดแล้วนะครับ จะเล่นชุดไหนจะต้องให้กลับตัวกันมาด้วยเผื่อว่าสูตรดับนะครับ อาจจะผิดนะครับหนึ่งอาจจะมาอยู่ที่หลักหน่วยหรือสองอาจจะมาอยู่ที่หลักสิบ นะครับ ก็กันจุดนี้ไว้ด้วยนะครับ สำคัญคือในเมื่อเราจับชุดนะครับในห้าตัวนี้นะครับ จะต้องกลับตัวกันไว้ด้วยนะครับ ในงวดนี้โอกาสที่จะเป็นเลขเบิ้ลก็มีความเป็นไปได้นะครับ ถ้าหากเป็นเลขเบิ้ลมันก็จะเบิ้ล สี่ สี่ ห้า ห้า แปด แปด นะครับ แต่ในผมคิดว่า ในสี่กับห้าตัวใดตัวหนึ่งจะต้องมานะครับ ถ้าหากมันไม่เบิ้ลมันก็จะเป็น สี่ หนึ่ง นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ แปด ห้า หนึ่ง ห้า แปด สอง สี่ สอง ห้า นะครับ แต่โอกาสที่จะเป็นสองกับแปด หนึ่งกับแปด ก็คงจะมีน้อยนะครับถ้าหากเป็นกรณีนั้นคือสูตรนี้ผิดหมด นะครับสูตรนี้ผิดหมด ดังนั้นในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ ก็จะมาใช้ แทนตรงแต้มดับนะครับซึ่งแต้มดับนะครับ ในสี่สูตรนี้นะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับยังไม่มีผิดเลยนะครับ สูตรนี้ก็ยังผ่านมาจะถึงงวดที่ผ่านมานี้นะครับไม่มีผิด เนี่ยจากปีที่แล้วจะถึงงวดที่ ออกผ่านไปนี้ก็ยังไม่มีผิดนะครับ แต่สูตรนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วผิดอยู่หนึ่งงวดนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ หกหกนะครับหลังหลังจากนั้นก็ยังไม่มีผิดนะครับ แต่ทุกสูตรก็ต้องให้ระวังนะครับถ้าหากท่านจับ ชุดสองตัวใน เลขเด่นของท่านนะครับถ้าหากรวมแต้มแล้วนะครับมันมาเข้าอยู่ในแต้มดับที่ผมนำเสนอนี้ท่านก็อย่าตัดทิ้งนะครับ ก็ให้เป็นตัวรอง รองไว้นะครับเป็นตัวกันไว้นะครับ เพราะว่าสูตรทุกสูตรนี้มันก็รอโอกาสที่จะผิดนะครับ แต่ถ้าหาก คิดว่า มันไม่มีผิดนะครับท่านก็ให้มามองอยู่จุดนี้นะครับซึ่งเป็นชุด สองตัว ตรงนะครับซึ่งผมวางไว้นะครับ โดยอาศัย สูตรดับสิบหน่วยนะครับ ตัดด้วย แต้มดับนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสิบหลักสิบก็คือคือ สอง สี่ ห้า แปดนะครับ หลักหน่วยก็จะคือหนึ่ง สี่ ห้า แปดนะครับ คือในชุดสองตัวนะครับในงวดนี้ให้ท่านมาดูมองตรงนี้นะครับในห้าตัวนี้จะมาครบสองตัว ล่างนะครับ ถ้าหากท่านจะจับเองนะครับก็ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าหากจะมีความเสี่ยงนะครับก็ มาตัดด้วยแต้มดับเพื่อให้ลดจำนวน ชุดน้อยลงนะครับเป็นการลงทุนน้อยลงนะครับก็ท่านให้มามองอยู่ที่ผมนำมานำเสนอนี้นะครับ โดยผมจะเน้นอยู่ที่สอง สี่ สอง ห้านะครับ สอง แปดนี้เป็นเพียงตัวกันนะครับ หากกรณีงวดนี้ สี่กับห้านะครับคือสูตรนี้นะครับ ไม่มาสักตัวนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่มาสักตัวมันน่าจะออกคือสอง แปดนะครับ ตัวนี้ให้ท่านพิจารณาจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากมันจะเบิ้ลมันจะมีเบิ้ลสี่ สี่ ห้า ห้านะครับ กับแปด แปดนี่ก็เหมือนกันนะครับระหว่าง สองชุดนี้นะครับก็อยู่ที่ท่านพิจารณานะครับว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับ แต่ผมมาวางเผื่อกันไว้กรณีสี่กับห้า งวดนี้มันไม่มานะครับ สลับเลขหนึ่งนะครับสลับหนึ่งกับสี่นะครับมันเข้าแต้มดับห้านะครับผมก็เลย สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ผมไม่ได้จับวางไว้เพราะมันเข้าแต้มดับห้านะครับ ก็เหลือแค่ห้า หนึ่ง หนึ่งนะครับแต่หากจะกันนะครับถ้าหากจะเล่นนะครับ กับตัวกันไว้ด้วยนะครับ ในสามชุดนี้นะครับ หากจะเล่นให้กับตัวกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อ สูตรดับ หลักนะครับ ตรงนี้มันมีผิดนะครับ หากหนึ่งมันอาจจะมาอยู่ที่หลักสิบ นะครับ ก็เป็นได้นะครับแต่สี่กับห้านี่มันมาได้ทั้งสองหลักอยู่แล้วนะครับทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ดังนั้นในชุดที่ผมวางไว้ให้เจ็ดชุดนี้นะครับ ก็ท่านให้ลองพิจารณาอยู่ตรงนี้ก็พอนะครับ ก็ผมมั่นใจว่าในเลขนะครับในงวดนี้นะครับก็จะอยู่ ในชุด สองตัวล่างจะอยู่ในแค่ห้าตัวนี้เท่านั้นนะครับ แต่ท่านมีความเห็นต่างจากผมนะครับคิดว่า ในเลขดับทุกหลักของผมนะครับซึ่งจะมี สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์ นะครับ คิดว่ามีตัวใดตัวหนึ่งจะมานะครับ ก็ให้ท่านมามองอยู่ที่ตรงข้างข้างล่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากมันจะมามันจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ แต่ผมให้เป็นกลุ่มที่ โอกาสมามีน้อยนะครับ แต่ถ้าหากท่านคิดว่า ในเลขกลุ่มดับของผมนะครับ สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์ จะมีมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ให้ท่านมามองอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าหากมันมาได้มันก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมจะเน้นอยู่แค่ เจ็ดชุดนี้นะครับ โดยเด่นสุดก็จะมี สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ ก็กลับตัวกันไว้ด้วยก็ดีนะครับ เผื่อสำหรับสูตรดับหลักนะครับ มันสลับกันนะครับ ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับชุดสองตัวล่างนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ในสูตรดับตรงนี้นะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะเดินต่อนะครับ โดยสูตรนี้มีผิดแค่หนึ่งครั้งในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกหกนะครับ สำหรับสามสูตรนี้ตั้งแต่มกราหกหกมาจนถึง หกเจ็ดนี้ยังไม่มีผิดนะครับ ก็ฝากเอาไปพิจารณาทบทวนดูนะครับ โดยผมจะเน้นอยู่ ตัวที่น่าจะมานะครับก็จะมี สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ หากจะกลับตัวกันไว้ก็คือ หนึ่ง ห้า ห้า สอง กับ สี่ สอง นะครับ ก็คิดว่า งวดนี้นะครับในเจ็ดตัวนี้น่าจะเป็นชุดสองตัวล่างนะครับโดยให้น้ำหนักน้อยสุดนะครับก็คือสองกับแปดกับแปด แปดนะครับเพราะคิดว่าสี่กับห้ามันน่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ระวังเบิ้ลไว้นะครับสำหรับเบิ้ล สี่ สี่ กับห้า ห้านะครับ ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับในชุด สองตัวล่างนะครับของงวดวันที่ สิบหก มีนานี้นะครับก็ขออวยพรให้ท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ โชคดีถูกรางวัลนะครับในชุดสองตัวล่างนี้ที่ผมนำเสนอนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ได้กดติดตามมาแต่แรกแล้วนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ ในการนำเสนอนี้นะครับก็ผมก็อ้างอิงมาตาม สถิตินะครับ การออกรางวัลที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็คัดเลือกเฉพาะสูตรที่ว่ามันเดินดีต่อเนื่อง และคิดว่ามันไม่น่าจะมี ผิดนะครับ น่าจะมีโอกาสถูกมากที่สุดนะครับ แต่เราก็ไม่ทราบว่าในความเป็นจริงนะครับ รางวัลเลขที่ออกมันจะตรงตามที่เราคาดเดาได้หรือไม่นะครับ ก็อาศัยสูตรด้วยความมั่นใจที่นำมาใช้นะครับ ผมก็นำเสนอไปตามสูตรที่ผมนำมาใช้ และมันก็อ้างอิงได้นะครับว่า สูตรที่นำมาเสนอนี้นะครับ ที่ผ่านมามันก็ ไม่มีผิดนะครับ ก็ขออวยพรให้โชคดีนะครับ รบกวนเวลาเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ